มีเล่ม พิเศษด้วยโอ้ยปกพิเศษ แต่ปกนี้ ไม่มี สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำมังงะที่ผมมีทั้งหมดกัน เริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องแรกก็คือ Eden Zero ซึ่งปกเรื่องนี้มันสวยมาก แต่อยู่กับค่ายนี้ เลยกระดาษกากๆหน่อย แต่ก็โอเคนะ นี่ก็ฮีโร่ เป็น เรื่องเกี่ยวกับ Fairy Tail แล้วก็ผลงานของ ฮิโรมาชิมะ ซึ่งกระดาษโคตรดี นี่ก็ Blue Lock เป็นอะไรที่โคตรสุดยอดอะ แต่ต้องไปอ่านกันเอง นี่ Infection เป็นเกี่ยวกับ ไวรัสซอมบี้มั้งล้างโลก ซึ่งไม่ได้อ่านต่อนานแล้ว แต่ก็ดีมาก ดีอะ แล้วก็นี่ Fire Rabbit กับ Fire Force เป็นเกี่ยวกับหน่วยดับเพลิงอะ เรื่องนี้ดีกว่า ในแง่ของหน่วยดับเพลิงอะนะ ต่อไปก็คือเรื่อง จอมมาร เป็นเกี่ยวกับร้านอาหารอะโคตรตลก สำหรับผมนะ นี่ก็เป็นเกี่ยวกับวัด ที่พระเอกไปบวชในวัดแม่ชี ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรฮาและทะลึ่งชิบหาย
จัดมาดิ
นี่ก็เป็นเรื่องของ พี่สาว และนี่ก็ รักอลวนคนสลับบ้าน ซึ่งกว่าจะหาเล่มสี่ได้โคตรนานเลย บอกว่า บอกเลยว่าเด็ดมาก นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ ตามหาเล่มหกเล่มเจ็ด มานาน แต่ก็ไม่ได้อ่านสักที แต่เป็นอะไรที่ดีมาก สักวันจะมาแนะนำ และอันนี้ก็ อาจารย์โกโจไปตรงอื่นก่อน นี่ด้วยกันดั้ม อ่ารักลับๆของนายหมาแมว ซึ่ง หาเล่มจบไม่ได้เลยไม่มีอารมณ์อ่านน่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือญี่ปุ่นที่อ่านไม่ออกแต่ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ แต่สวยมาก ไว้จะรีวิวบัลลังก์แล้วกัน ตรงนี้ ก็เป็นโอ้ย หนังสือ ประวัติของพวก My Hero มั้ง ซึ่งในไทยกำลังจะออกเลย ไม่นึกว่ามันจะแปลเลย นี่ก็สเลฟเล่มสี่ กับเล่มสามของญี่ปุ่น ซึ่งเล่มสามกับเล่มสี่ก็ซื้อมาประชดสยาม นี่ก็เป็นมังงะดีๆอีกเรื่องหนึ่ง ที่ตอนแรกหายากอยู่ แต่ซื้อทัน สองจุดห้า มิติ ลิลิสะโคตรจะหนุก อันนี้จะคนไหนก็แฟนสาวยังไม่ได้ เอออ่านไปแล้วแต่ยังอ่านไม่จบ นี่ก็เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ ซึ่งจัดว่าดีงามมาก ทั้งลายเส้นทั้งเนื้อเรื่อง อันนี้ก็สนุกอีกเรื่องหนึ่ง แฟนสาวร้อย จะมาแนะนำบัลลังก์ นี่ก็ บายสปริง ก็โคตรหนุกอีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้จะแนะนำยังไง อันนี้ยังไม่ได้อ่าน แต่ปกข้างหลังเนี่ยยับมากเลย ใช่ นี่เรื่องต่อไป โอ้โอ้ ฮาร์ดเกียร์ เป็นเกี่ยวกับจักรกล คนเกเร ต่อไปก็คือ Blue Period ที่ผมยังอ่านเล่มแรกไม่จบ และเล่มสองสามก็หาซื้อไม่ได้ เลยไม่ได้อ่านต่อ อันนี้เคยแนะนำไปแล้ว โตเกียวบาเบล ดีงามมาก เล่มสองสามเมื่อไหร่จะมาวะ ต่อไปก็คือ Seven Garden ซึ่งเป็นเรื่องที่จบไปแล้ว จบเหมือนไม่จบอะเพราะคนแต่งมันไม่ว่าต่อ นี่ก็ โกลเซียม เคยแนะนำไปแล้ว ดีงามมาก ลายเส้นนะ เนื้อเรื่องมันเก่าๆหน่อย อันนี้ก็สนุกทั้งลายเส้น เอ้ย สนุกทั้งเนื้อเรื่อง แล้วก็ลายเส้นสวยมาก ออกมาแล้วทั้งหมดสองเล่ม เล่มสามเมื่อไหร่จะออกก็ไม่รู้
ผมจะพัวพันอยู่กับนมนี่แหละครับชีวิตผมเนี่ยฮะ
อันนี้ก็ Parallel Paradise
พัวพันอยู่กับนมพัวพันอยู่กับอะไรพวกนี้แหละครับ
ซึ่งไม่เซ็นด้วย โคตรแจ่มแต่ยังไม่ได้อ่านต่อ
ก็เป็นคนชอบ
อันนี้ก็ Slave เป็นเรื่องที่ผมรอข้ามปีเลยทีเดียว ซึ่งเล่มสามผมก็ยังไม่ได้อ่านเลย แต่ว่าจะอ่านอยู่ เล่มสี่ก็ออกแล้วนะ อันนี้ก็ โฮชินเอนจิ ตำนานเทพยุทธจันโอชาไม่ใช่ละ
ระวังตัวบ้างก็แล้วกัน
เป็นเรื่องราวของอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผมดูพี่ต้อมมาเลย ซื้อมาอ่าน แต่ก็ยังไม่ได้อ่าน แต่น่าจะสนุกนะ แต่เป็นการ์ตูนเก่าๆอ่ะ ไม่รู้จะสนุกไหม และในส่วนต่อไปก็คือ สะดุดรักแกแฟนเช่าที่ผมชอบมากๆ มีเล่มพิเศษด้วย เอ้ย ปกพิเศษ แต่ปกนี้ไม่มี ส่วนนี้ก็หน่วยสำรวจ แล้วก็หนังสือเล่ม สืออะไรสักอย่าง ก็หมวก จูจุสึไคเซ็น แล้วก็หัวต่างๆนานา นู่นก็หนังสือเก่าๆ ที่อ่านหมดแล้ว หรือเปล่าวะ นี่ก็มาสเตอร์ที่แนะนำไปแล้ว ดีมาก ตรงนี้ก็มหาศึกคนชนเทพ กับหนังสือสยามและก็เรื่องขอให้โลกนี้มีแต่รัก ที่อ่านจบไปแล้วเช่นกัน แต่ก็ยังไม่ได้แนะนำ นี่ก็ Spy Family ที่ราคาขึ้นเอาขึ้นเอาเลย นี่ก็หนังสือที่อ่านจบ แล้วก็ดองด้วย นี่ก็ และนี่ก็คือทำไมไม่โฟกัสเนี่ย โฟกัสดิ และนี่ก็คือเจ้าสาวผมแฝดห้า กับหนังสือสยามใหม่ๆ และก็เล่มสองที่ซื้อมาก็อ่านไม่ออก นี่ก็ The King of Fighter ที่เคยแนะนำไปแล้ว สนุกมาก แล้วก็ Chainsaw Man ที่อ่านถึงเล่มสิบแล้วก็ยังไม่ได้อ่านต่อ เพราะไม่มีให้อ่าน ส่วนด้านในก็จะเป็นพวกมอริอาตี้หรือบทเรียนรัก แล้วก็อุลตร้าแมน แล้วก็ค่ายเด็กต่างๆ แล้วก็มี สิบแปดบวกของสยามด้วย ส่วนข้างบนก็เป็น สุขาวดีอเวจี แกนบู แล้วก็ ของรักพิมพ์หน่อยๆ ส่วนต่อไปก็คือเน็ตวันพันแมนที่มีนิดเดียว และอีกด้านก็คือ แผ่นลับดับศัตรูและของสยาม ที่ผมไม่ค่อยได้อ่านแล้ว ตรงนี้ก็เพซีแล้วก็ แผ่นอัลบั้มเกาหลีนิดๆหน่อยๆ ไม่นิดหน่อยแล้วมั้งเนี่ย แล้วข้างล่างก็เป็นไททัน ที่เก็บไว้ตรงนี้แหละดีแล้ว นั่นก็จอยไม่เกี่ยว ก็คือ
ทไวอีกแล้ว
แล้วก็หนังสือญี่ปุ่น แล้วก็โชเนนจัมป์ นี่ก็คือหนังสือที่ยังดอง แล้วก็จะดองต่อไป ต่อไปก็คือมหาเวทผนึกมาร ที่มีสิบเอ็ดเล่ม เพราะอ่านไปถึงล่าสุดแล้ว ข้างล่างก็เป็น Fairy Tail ของวิบูลย์กิจ หรือวิบูลย์กาก ตรงนี้ก็ทไว้ไม่เกี่ยว นี่ก็ซีคิดที่ได้มาจากไหนก็ไม่รู้ นี่ข้างในก็เป็น My Hero Academia แล้วก็โปเกมอนที่ไม่ได้อ่านกับโจโจเลียน กับโจโจเลียน ที่เขาส่งมาผิด แล้วก็มา ไอ้เหี้ยมหาศึกได้ไงวะเนี่ย ดาบพิฆาตอสูร ที่ยังอ่านไม่จบ หนังสือทั้งหมดของผมก็มีประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าใครไม่ชอบก็ขออภัยด้วยที่มันพูดติดติดขัดขัดๆน่ะ เพราะผมอัดอยู่ในห้องที่มันร้อนชิบหายไว้วอดเลย นี่ก็ ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ก่อนที่ของจะพัง บ๊ายบาย ไม่ลืมเนซึโกะของผมหรอกนะ ซึ่งนี่ก็คือไม้ ซึ่งไม้เอาไปทำอะไรน่ะหรอ ไปตีหัวพ่อคุณไง ล้อเล่นล้อเล่น
ปกติชอบเล่นเรื่องอะไร